ไม่ได้หาได้ง่ายๆนะครับสำหรับครีมนวดผมที่เป็นธรรมชาติ ใช้แล้วสามารถตอบโจทย์ปัญหาของเส้นผมและหนังศีรษะของท่านได้อย่างน่าพอใจขนาดนี้ เพราะครีมนวดผมธรรมชาติของมิสเตอร์ดีนั้นประกอบด้วยส่วนประกอบสำคัญครบถ้วนอาทิเช่น น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น น้ำมันมะกอก ว่านหางจระเข้ silk protein เคราติน natural amino acid และ shea butter ส่วนผสมเหล่านี้แหละครับที่จะช่วยให้เส้นผมของท่านแข็งแรงเป็นเงางามแล้วก็มีน้ำหนักบำรุงผมเสียให้ฟื้นตัวกลับมามีชีวิตชีวาอีกครั้งหนึ่งสำหรับคนที่ผมร่วงนะครับก็จะช่วยให้ผมร่วงนั้นมีอาการหลุดร่วงน้อยลง คุณภาพจะมาพร้อมกับความปลอดภัย ไม่ใช้น้ำมันสังเคราะห์ pH อยู่ระหว่าง 5-6 ไม่เป็นอันตรายต่อหนังศีรษะอันเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดรังแคที่สำคัญเราไม่ใช้สารพาราเบนที่เครื่องสำอางอื่นๆนิยมใช้ ยิ่งจะใช้คู่กับแชมพูยิ่งจะได้ผลยิ่งขึ้น มี 2 สี 2 กลิ่นใช้คู่กับแชมพูมิสดีที่ท่านชื่นชอบ กระปุกดำ Original Coco ใช้คู่กับแชมพูมิสดีขวดขาว กระปุกขาว Coconut Jasmine ใช้คู่กับแชมพูมิสดีขวดเขียว อีกหนึ่งผลิตภัณฑ์ธรรมชาติคุณภาพสูงที่มิสเตอร์ดีภูมิใจ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ Line ID mrdeedong Line ID mrdeedong 2 Line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
ทีนี้ท่านมังครับก็มาถามนี่แหละครับว่าประเด็นลึกลงไปเลยว่า <laughs> เอ้ยมันมายังไง เฉลิมชัยเดบายยังไงมาอยู่กับธรรมนัสได้ยังไงซึ่งตอนแรกเนี่ยนะครับผมคิดว่าเขาอาจจะแตกจากประชาธิปัตย์เมื่อประชาธิปัตย์เนี่ยเอาอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นหัว ซึ่งแน่นอนครับอภิสิทธิ์กับเฉลิมชัยนี่เขาเป็นไม้เบื่อไม้เมากันมาหลายปี นะครับมีอภิสิทธิ์ นะครับ ก็เรียกว่าจะบอกว่ามีอภิสิทธิ์ไม่มีเฉลิมชัยเนี่ยณวันนี้ก็น่าจะได้ นะครับแต่ความขัดแย้งตั้งแต่หนหลังมันบาดลึกโดยเฉพาะคนใต้คนประจวบนี่คนปราณบุรีนี่ <laughs> นะบุญคุณต้องทดแทนความแค้นต้องชำระนะ เนี่ยปัญหานี่มันมีอย่างนี้ ทีนี้ตั้งแต่วันที่นายอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค ใจผมก็แวบไปเลยว่าเฉลิมชัยจะเอาที่ยืนที่ไหนในประชาธิปัตย์แล้วนึกแวบไปเลยว่าเดี๋ยวคงจะออกแต่นึกไปฮะนึกไปถึง ผมนึกไปว่าน่าจะออกไปรวมกับภูมิใจไทยเพราะอะไรนะมั้งครับรากเหง้าของเฉลิมชัยเนี่ยนะมั้งครับ เขามาจากภูมิใจไทยนะ เขาเป็นประชาธิปัตย์ก็จริงนะแต่รากเหง้าตั้งแต่ดั้งเดิมตั้งแต่การเล่นการเมืองท้องถิ่น สมัยก่อนตั้งแต่เฉลิมชัยยังตัวเล็กๆอยู่นะครับก็เป็นเรียกว่าเป็นกลุ่ม16ภาค ภาคนายกอบจนายกอบตว่าไปฮะ เป็นนักการเมืองท้องถิ่นที่ประจวบได้รับการสนับสนุนจากกลุ่ม16ของเนวิน นะครับถึงขนาดว่าถ้ามังดูดิครับนะฮะ สโมสรฟุตบอลของนายเฉลิมชัยวันนี้คือต่อพิฆาตนะครับหรือ PT ประจวบ FC PT ประจวบ FC นี่ฮะสโมสรฟุตบอลประจวบซึ่งเป็นคนก่อตั้งก็คือนายเฉลิมชัยศรีอ่อนเนี่ยก่อตั้ง สโมสรฟุตบอลแล้วก็ให้คนสนิทดูแลอยู่เวลานี้ ชื่อสโมสรฟุตบอลคือ PT ประจวบ FC PT คืออะไร PT คือน้ำมัน PT เนี่ยสปอนเซอร์รายใหญ่ของทีมฟุตบอลของ นายเฉลิมชัยหรือชื่อเล่นชื่อต่อเขาถึงเรียกว่าต่อพิฆาต นะเขาไปซื้อมาแล้วก็มาทำนะเมื่อหลายปีก่อน ทีนี้ตอนนี้สปอนเซอร์ฟุตบอลของนายเฉลิมชัยเนี่ยนะครับก็คือ PT ปิโตรเลียมหรือปักใต้ปิโตรเลียมของใครนะมันของนายพิพัฒน์รัชกิจประการ ซึ่งเป็นรองหัวหน้าพรรค ซึ่งวันนี้เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอะไรอยู่เนี่ยนะฮะเป็นมือขวาของนายอนุทินเลย จะเรียกว่าอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้เคียงกันเลยนายอนุทินนะครับนายเนวินดูอีสานนะครับนายพิพัฒน์รัชกิจประการเนี่ยดูภาคใต้ นี่คือกระดูกสันหลัง ของพรรคภูมิใจไทยเลยนะพิพัฒน์รัชกิจประการโดยเฉพาะภาคใต้ แล้วทีนี้ถ้าบังคับเนี่ยแล้วเวลาย้ายออกย้ายไปอยู่กับธรรมนัสเนี่ยเฮ้ยแล้วสโมสรฟุตบอลคุณต้องเปลี่ยนชื่อวะเนี่ย <laughs> ผมยังเป็นห่วง เพราะว่าเขานี่อย่างที่บอกให้ฟังครับเขาเล่นการเมืองท้องถิ่นในนามกลุ่ม16มาโดยตลอดตอนนั้นมี3คนนะเฉลิมชัยศรีอ่อนมนตรีปานน้อยประมวลพงษ์ถาวราเดชนะครับแล้วก็นะยึดสภาอบจประจวบมาตั้งแต่37นะจนกระทั่งมาเล่นการเมืองใหญ่เนี่ยนะครับก็เข้ามาสู่พรรคประชาธิปัตย์ แต่ว่าถ้ามันครับก็มากระด้องกระแดงก็ยังเป็นตัวเล็กๆอยู่ในประชาธิปัตย์จนในที่สุดเนี่ยนะครับขึ้นมาเรียกว่าได้คะแนนเยอะหน่อยเนี่ย ก็ตอนช่วงรัฐบาลอภิสิทธิ์แล้วก็เกิดกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยขึ้นมาในช่วงเวลานั้น แต่ปรากฏว่าการก่อกลุ่มของกับกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยในประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับแทนที่จะได้รับความสนใจ จากกลุ่มนายอภิสิทธิ์ซึ่งตอนนั้นเลขาธิการพรรคคือนายสุเทพเทือกสุบรรณปีช่วงปี53 52 53ประมาณนั้น นะครับรัฐบาลนายอภิสิทธิ์ นะเลขาธิการพรรคนายสุเทพปรากฏว่านายอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นนายกนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยนะครับเป็นเลขาธิการพรรคตอนนั้นปรากฏว่ากลุ่มก๊วนนายสุเทพเทือกสุบรรณเนี่ยได้ตำแหน่งรัฐมนตรีกันหมดปรากฏว่าลืมกลุ่มเพื่อนเฉลิมชัยที่อุตส่าห์รวมตัวกันได้สสได้หลายคนเนี่ยนะ ปรากฏว่านะฮะไอ้กลุ่มนี้ลืมเขา นะครับไม่ได้รับความสำคัญทิ้งกว้างๆนี่แหละครับเป็นจุดที่บาดหมางนะระหว่างอภิสิทธิ์กับเฉลิมชัยเนี่ยไม่ชอบขี้หน้ากันตั้งแต่ตอนนั้น นะครับจนกระทั่งนะครับน้อยอกน้อยใจเนี่ยนะครับแล้วประท้วงปี52นะครับนายตอนนั้นนายชวรัตน์เป็นรัฐมนตรีมหาดไทย พ่อนายอนุทินเนี่ยนะครับแล้วก็ศักดิ์สยามนี่ไปเป็นประธานคณะทำงานรัฐมนตรีมหาดไทย2คนนะครับลงไปเยี่ยมจังหวัดประจวบปรากฏว่าเกิดเหตุครับนายเฉลิมชัยนายมนตรีนายประมวล3คน นะครับสิงห์ร้ายแห่งจังหวัดประจวบเนี่ยนะครับปรากฏวันนั้นโยนเสื้อสีฟ้าทิ้งเอาเสื้อสีน้ำเงินมาใส่ไปต้อนรับนะครับนายชวรัตน์ แสดงออกให้เห็นแบบนั้นกำลังจะย้ายไปอยู่ภูมิใจไทยซะด้วยซ้ำแต่ปรากฏว่าเหตุการณ์ประท้วงครั้งนั้นก็ได้ผลนะครับหลังจากนั้นก็ได้รับความสนใจจากพรรคประชาธิปัตย์ หันมามองกลุ่มปักใต้กลุ่มนี้ซึ่งเป็นกลุ่มที่ไม่ใช่กลุ่มในชวนเป็นกลุ่มที่แปลกแยกออกมาจากพรรคประชาธิปัตย์แล้วสร้างตัวต่อเนื่องมาเรื่อยๆนะจนกระทั่งเป็นกลุ่มประชาธิปัตย์ก็ยังไม่ได้รับความสนใจสุดท้ายนะครับการประท้วงครั้งนั้นมันทำให้พรรคประชาธิปัตย์หันมามอง จนได้ตำแหน่ง ในรัฐบาลอภิสิทธิ์นะครับก็เปลี่ยนนายไพฑูรย์แก้วทองออกนะครับแล้วก็เอานายเฉลิมชัยเนี่ยมานั่งตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงแรงงาน นะครับปี53แต่ว่านั่งอยู่ไม่นานนะครับนายอภิสิทธิ์ก็ยุบสภา หลังจากนั้นนะครับปรากฏว่าเข้าสู่เรื่องของรัฐบาลยิ่งลักษณ์แล้วก็เข้าสู่เรื่องของการรัฐประหารนายประยุทธ์ปกครอง5ปีจนวนกลับมาปี62ครับ ทีนี้ครับ62เนี่ยมันเป็นการกลับมาของเป็นการล่มสลายของกลุ่มนายชวนหลังจากที่ยิงประชาชนคนตายไปปี53เนี่ยนะครับแล้วก็กระแสประชาธิปัตย์ตกต่ำอย่างหนัก นะฮะแล้วก็มาถึงการเลือกตั้งครั้งแรกปี62นี่ฟื้นไม่ขึ้น ปรากฏก็เป็นจังหวะที่กลุ่มของนายเฉลิมชัยเนี่ยนะครับ แตะมือ นะครับขอก็คือว่ากลุ่มนายชวนยังไงก็ต้องพักกลุ่มอภิสิทธิ์เนี่ยอภิสิทธิ์ก็ลาออกในปี62ซึ่งเคยเล่าให้ฟังแล้วนะที่เขาลาออกเนี่ย ระหว่างช่วงเวลานั้นน่ะแล้วกลับมาใหม่68เนี่ยเพราะอะไร เพราะคดีของนายอภิสิทธิ์ที่บอกว่าผมหมดคดีแล้วมันไม่จริง คดีมันค้างอยู่ครับศาลเนี่ยนะครับเรื่องยิงพวกเราปี53เนี่ย ศาลเขาเรียกว่า ตีตกคดีไปเนี่ยไม่รับคำร้องเนี่ยเพราะว่ายื่นผิดเขตอำนาจศาลใช้วิธีแท็กติกทาง กฎหมาย นะครับมาทำให้คดีนี้หยุดไปไม่ได้หมายความว่านายอภิสิทธิ์นะครับบริสุทธิ์ยังไม่มีคำตัดสินใดๆเลยว่านายอภิสิทธิ์ไม่เกี่ยวข้องกับการยิงเสื้อแดงปี53นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับคดีนี้มันลื้อใหม่ได้ทุกเมื่อ ไม่ว่าจะเป็นในปปช.ไม่ว่าจะเป็นในอะไรก็แล้วแต่ ทีนี้นายอภิสิทธิ์เนี่ยนะครับก็คงจะคิดว่าตัวเองคงต้องผ่อนตัวนี้ไปเพื่อลดความเสียดทาน นะครับเพราะก็กลัวอยู่เหมือนกันถ้าเกิดมีใครไปลื้อคดีขึ้นมาใหม่เนี่ยนะฮะตัวเองจะซวย อย่ามาพูดว่ามึงไม่ทำอะไรผิดอภิสิทธิ์มึงเกี่ยวดองได้ทั้งหมดนะครับแล้วผมพูดให้ฟังไปแล้วในคลิปที่แล้ว ทีนี้ครับมันก็พักกันมาอยู่ช่วงเวลา16แล้ว62ครับขอลาออก คือก่อนหน้านั้นเป็นยุคนายประยุทธ์ยังไงก็เล่นการเมืองไม่ได้แต่62นี่ นะครับ กระแสมันก็หันกลับมาที่นายอภิสิทธิ์ว่าจะขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคอีกไหมหรือไม่ถ้าขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคอีกก็จะโดนต่อต้าน เนี่ยอย่างที่จะโดนต่อต้านต่อจากนี้ ถ้าโดนต่อต้านเนี่ยเดี๋ยวอาจจะเป็นเหตุในการไปรื้อเอาคดีเหล่านั้นมาเล่นงานนายอภิสิทธิ์ได้ซึ่งตอนนั้นมันยังไม่หมดอายุความนะบัง แล้วทำไมกลับมา68ก็เนี่ยครับหมดอายุความคดี157แล้ว นะครับมันก็เลยกลับมา ตอนนี้ใครรื้อคดีขึ้นมาคดีนี้หมดอายุความแล้วนายอภิสิทธิ์ไม่กลัวก็เลยกลับมาช่วงปี58แล้วมานั่งเสนอหน้าว่าผมนี่เป็นผู้กล้า ทั้งๆที่ในใจมึงก็รู้มึงก็กลัวเรื่องนี้อยู่เหมือนกัน ใช่ไม่ใช่ นะครับ อ่ะทีนี้ครับปี62นายอภิสิทธิ์ลาออกก็เป็นโอกาสนี่แหละครับที่จะทำให้กลุ่มของนายเฉลิมชัยเข้ามาแทน กลับมาเป็นเลขาธิการพรรคประชาธิปัตย์แล้วก็นะครับนำนายจุรินทร์เนี่ยไปบวกนะกับโดยผ่านภูมิใจไทยพูดง่ายๆนายอนุทินเนี่ยเป็นตัวกลาง นะไปบวกกับรัฐบาลนายประยุทธ์จนได้ตำแหน่งนะนายจุรินทร์ได้ตำแหน่ง เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ใช่ไหมฮะเฉลิมชัยรู้สึกจะเป็นเกษตรถูกไหมครับเนี่ยฮะก็ได้กระทรวงสำคัญไปในช่วงเวลานั้นก็เป็นผลงานของนาย นะครับกลุ่มของนายเฉลิมชัยเวลานั้นใช่ไหมครับเนี่ยฮะแล้วเสร็จแล้วใช่ไหมครับก็เลยยึดอำนาจต่อมาจนปี66นะยึดประชาธิปัตย์นะถีบกลุ่มนายชวนออกไป ก็เรียกว่าขยายพลังบารมีในช่วงเป็นเลขาธิการพรรคเนี่ยไปมากพอสมควรเนี่ยผมถึงบอกว่าเฉลิมชัยเนี่ยออกไปไม่ใช่ไปแต่ตัวแน่ เพราะขนาดที่ปี66สามารถยึดพรรคประชาธิปัตย์ได้ นะครับโดยกลุ่มของนายชวนกลุ่มของนายอภิสิทธิ์ไม่มีแรงจะสู้อะไรเลย ในที่สุดเนี่ยครับสามารถขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคทั้งที่นายชวนอะไรเนี่ยพยายามต่อต้านพยายามดันคนอื่นขึ้นมาแต่สู้ไม่ได้ สุดท้ายครับก็เลยเกิดขึ้นนายเฉลิมชัยเป็นหัวหน้าพรรคและสำคัญคือดึงนายเดชอิศขาวทองมาเป็นเลขาธิการพรรคด้วย กลายเป็นกลุ่มสำคัญในพรรคประชาธิปัตย์วันนั้นนะครับบารมีตอนนั้นนะผมบอกว่าตอนนี้กลุ่มนายชวนนี่เหลาเย่แล้วกลุ่มนายอภิสิทธิ์เข้ามานี่ผมไม่รู้จะรวบรวมสสได้อีกหรือไม่ ทั้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งนายเฉลิมชัยและนายเดชอิศเนี่ยนะครับเป็นตั้งแต่66มา67 68ที่2ปีที่ผ่านมาแล้วก่อนหน้านั้นอีก4ปีต้องนึกออกไหม เพราะฉะนั้นเดชอิศนะครับแล้วเฉลิมชัยเนี่ยสร้างบารมีในพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยลากเหง้าเลี้ยงสสเอาไว้เท่าไหร่ ผมว่าไม่น้อย นะครับไม่น้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับแล้วสุดท้ายนะครับ ก็นายอภิสิทธิ์กลับมา ก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค เฉลิมชัยก็ลาออกและไม่ได้ลาออกคนเดียวนะเอาเดชอิศขาวทองตามไปด้วย ส่วนนายเดชอิศขาวทองนี่คนนี้สำคัญมาก นะเป็นตัวเชื่อมที่บอกว่าเอ๊ะ นะ ไม่ไปภูมิใจไทยทำไมมาพรรค มาพรรคธรรมนัส นะครับหนึ่งนะครับท่านฟังครับเนื่องจากว่า ประชาธิปัตย์เนี่ยกลับขึ้นมามีนายอภิสิทธิ์เป็นหัวหน้าพรรคสองภาพนี้ ซึ่งเกิดขึ้นมาไม่นานนี้นะฮะ เดี๋ยวให้ดูภาพนี้ก่อน นี่ ภาพนี้นะบัง ซึ่งเกิดขึ้นก่อนที่นายอภิสิทธิ์จะเป็นหัวหน้าพรรค นะครับความหมายก็คือว่าภูมิใจไทยสนับสนุนนายอภิสิทธิ์ขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรค นะครับในขณะที่กลุ่มเฉลิมชัยกับเดชอิศเนี่ยอีหลักอีเหลือ นะครับสุดท้ายอภิสิทธิ์ได้ขึ้นเป็นหัวหน้าพรรคจริงๆนะครับทีนี้ครับมันก็ถึงบอกว่านะฮะสำหรับเขาแล้วอภิสิทธิ์กับเขาเนี่ยอยู่ร่วมถ้ำเดียวกันไม่ได้ โดยเฉพาะนี่ ลักษณะแบบนี้ครับการเลือกตั้งครั้งหน้าเนี่ยก็หวังว่าจะมีนายอภิสิทธิ์เข้าไปร่วมรัฐบาลกับนายอนุทินและก็กับพรรคสีส้มด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยครับเส้นทางของเดชอิศแล้วก็เส้นทางของเฉลิมชัยหนึ่งนะครับอุปสรรคก็คือนายอภิสิทธิ์ เพราะฉะนั้นเขาเมื่ออภิสิทธิ์กับเขาจะต้องอยู่คนละน้ำวันนี้ก็อยู่น้ำเดียวกันไม่ได้แล้วครับอภิสิทธิ์ไปพรรครัฐบาลนะสีส้มนะครับเดชอิศขาวทองเฉลิมชัยศรีอ่อนก็จะน่าจะมาสนับสนุนรัฐบาลที่มาจากพรรคสีแดงหรือไม่ นะครับทีนี้นะครับคนสำคัญที่เชื่อม พรรคเพื่อไทยกับกลุ่มนี้ก็คือเดชอิศขาวทองแผลงฤทธิ์เอาตอนที่เป็นเลขาธิการพรรคจริงๆแล้วท่านครับ ประชาธิปัตย์เนี่ยนะครับโดยเดชอิศขาวทองเนี่ยมีรากเหง้าของพรรคไทยรักไทยมาก่อน เดชอิศขาวทองเมื่อก่อนนี่เป็นสสในพรรคไทยรักไทยเมื่อปี 48 นะครับเพียงแต่ว่าไปเป็นสสพรรคไทยรักไทยที่ภาคใต้ นะครับจังหวัดสงขลาเพราะฉะนั้นแน่นอนเหลือเกินครับว่าโอกาสที่จะได้รับการเลือกตั้งมันก็คงจะน้อยสุดท้ายตอนนั้นเป็นพรรคเพื่อไทยครั้งแรกไทยรักไทยครั้งแรกก็โดยการสนับสนุนของทักษิณนี่แหละ จนได้เป็นจนได้ลงสมัครสสแต่แพ้ไป สุดท้ายครับเมื่อพรรคเพื่อไทยมันไม่มีกระแสในภาคใต้เดชอิศก็ย้ายไปอยู่พรรคประชาธิปัตย์ตั้งแต่ปี 50 นะครับรับเลือกตั้งครั้งแรกปี 62 พรรคประชาธิปัตย์ 64 ได้ขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรคนะครับแทนนายนิพิฏฐ์อินทรสมบัติจังหวะนั้นนายนิพิฏฐ์มีปัญหา นะครับกับแกนนำหลักของพรรคและลาออกไปเดชอิศก็เป็นโอกาสที่ขยับขึ้นมาเป็นรองหัวหน้าพรรคภาคใต้แทนนายนิพิฏฐ์ ปี 66 ครับนะก็ได้เป็นสสจังหวัดสงขลาอีกครั้งและโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับปี 66 นี่มีบทบาทสำคัญนะครับในการนำพรรคประชาธิปัตย์ไปร่วมรัฐบาลกับพรรคเพื่อไทย อย่างที่เป็นข่าวคือเดชอิศขาวทองเนี่ยรู้จักกับทักษิณตั้งแต่นู่นน่ะไทยรักไทย ก็บินไปคุยกับทักษิณที่ฮ่องกงจนกระทั่งมีข่าวเรื่องของการร่วมรัฐบาลนะครับของพรรคประชาธิปัตย์กับพรรคเพื่อไทย แล้วก็กลับมายกมือสนับสนุนเศรษฐาทั้งที่ประชาธิปัตย์มีมติงดออกเสียง ก็ปรากฏกลุ่มนี้แหละครับโหวตสวนทางมติพรรคประชาธิปัตย์ลงมติเห็นชอบให้เศรษฐาเป็นนายกนี่แหละครับมันก็เลยเป็นรอยร้าวระหว่างกลุ่มอภิสิทธิ์กับกลุ่มนายเดชอิศขาวทองและเฉลิมชัยศรีอ่อนหนักขึ้น สุดท้ายอีกครั้งหนึ่งก็ร่วมรัฐบาลอุ๊งอิ๊ง นะครับที่พรรคพลังประชารัฐออกจากรัฐบาลปี 67 ปรากฏว่างานนี้งานใหญ่นี่บอกให้ฟังครับแสดงบารมีของเดชอิศขาวทองและเฉลิมชัยศรีอ่อนสามารถดึงสสในพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาโหวตให้อุ๊งอิ๊งได้ ทั้งหมดยกเว้น4คนอย่างที่พูดให้ฟังไปแล้วนายชวนนายบัญญัตินายจุรินทร์ นะครับแล้วก็นายสรรเพชร นะสุดท้ายเฉลิมชัยศรีอ่อนก็ได้เข้าร่วมรัฐบาล อุ๊งอิ๊ง2ในตำแหน่งรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติส่วนเดชอิศได้เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขแต่เป็นไม่นานก็โดนภูมิใจไทย และจับมือกับ สีส้ม นะฮะโค่นล้มรัฐบาลอุ๊งอิ๊งอย่างที่เราทราบ เนี่ยครับบาดแผลต่างๆนานาที่ผ่านมาเนี่ยมันก็แยก ปลาออกจากน้ำแยกเฉลิมชัยศรีอ่อนออกจากอนุทินและประชาธิปัตย์ปีกในชวน วันนี้อนุทินต้องเลือกอะว่ามึงจะเลือกอภิสิทธิ์หรือมึงจะเลือกเฉลิมชัยแต่วันนี้ครับอย่างที่เห็น เขาจับมือกับนายอภิสิทธิ์ตั้งแต่ก่อนที่นายอภิสิทธิ์จะได้เป็นหัวหน้าพรรคเสียอีก เพราะฉะนั้นการเลือกของอนุทินนั่นเองครับมันทำให้เฉลิมชัยศรีอ่อนไม่มีที่ยืนในพรรคภูมิใจไทย โดยเฉพาะถ้าจะจับมืออภิสิทธิ์นะครับอภิสิทธิ์แม่งก็ต้องบอกอะถ้ามีกูก็ต้องไม่มีเฉลิมชัย แน่นอนครับเฉลิมชัยก็บอกถ้ามีมึงกูก็ไม่เอาด้วยเหมือนกัน ดังนั้นครับก็เป็นเหตุให้เฉลิมชัยมารวมกับพรรคกล้าธรรมอย่างที่ว่า ทีนี้นะครับ พรรคกล้าธรรมนี้ยังไง วันนี้ผมเชื่อว่าพรรคกล้าธรรมวันนี้นะครับ เขามองเป้าหมายใหญ่ข้างหน้า คือเป็นรัฐบาลแน่นอน วันนี้พรรคเดียวที่จะเป็นรัฐบาลแน่นอนผมบอกได้เลยคือพรรคกล้าธรรม ใครอยากจะเป็นสสนะใครอยากเป็นรัฐบาล มึงมาเข้าพรรคกล้าธรรมให้หมด เป็นแน่นอนแต่ไม่ใช่เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลแต่จะเป็นพรรคที่เป็นตัวแปรซึ่งสามารถเป็นตัวตัดสินว่าเขาเข้าร่วมกับใครไอ้ฝั่งนั้นก็จะเป็นรัฐบาลตอนนี้ครับนะศึกสามขั้วเนี่ยตอนนี้มันแบ่งใหม่แล้วนะ เมื่อก่อนมันแบ่งอะไรครับเพื่อไทยสีส้มภูมิใจไทยใช่ไหมครับ ภูมิใจไทยก็เป็นตัวแปรมันเข้าฝั่งไหนฝั่งนั้นก็ได้เป็นรัฐบาลแต่ทั้งหมดวันนี้สถานการณ์เปลี่ยน เมื่อความบาดหมางระหว่างภูมิใจไทยกับเพื่อไทยนี่มันเด็ดขาด ภูมิใจไทยกับเพื่อไทยสมัยหน้ามึงกับกูรวมกันไม่ได้แน่นอนเพราะเรื่องที่มึงทำไว้กับพรรคเพื่อไทยมันยิ่งใหญ่มากมาย นะครับเกินกว่าจะรวมกันได้อีกดังนั้นครับถ้ามึงอยากได้เป็นรัฐบาลมึงก็ต้องไปรวมกับส้มซึ่งส้มก็เหมือนกัน นะมีเพื่อไทยก็ไม่มีส้มก็เหมือนกับภูมิใจไทยมีเพื่อไทยก็ไม่มีกูเพราะฉะนั้นเมื่อมึงไม่มีเพื่อไทยไม่มีกูทั้งคู่มึงก็ต้องรวมกันเป็นรัฐบาลใหม่เพราะฉะนั้นกลายเป็นสองขั้วแบบนี้ เพื่อไทยสีส้มน้ำเงินนี่ขั้วหนึ่งก็เกิดขั้วที่3ขึ้นมาคือพรรคกล้าธรรมเนี่ยท่านฟังครับ เห็นยัง เห็นยังครับพรรคกล้าธรรมจะเป็นขั้วที่3เมื่อคะแนนเสียงสองฝั่งมันดุลกัน กล้าธรรมสวิงไปฝั่งไหน นะครับฝั่งนั้นก็จะได้รับชัยชนะ ทีนี้ท่านผู้ชมครับสถานการณ์ลักษณะแบบนี้วันนี้ นะครับก็จึงได้เห็นนะน้องไอซ์ในโรมออกมาโจมตีพรรคกล้าธรรมทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะต้องการตัดขาพรรคกล้าธรรมตั้งแต่เนิ่น นะครับไม่ให้มันใหญ่ไม่ให้มันเป็นตัวถ่วงดุลในการนะตัดสินสถานการณ์โดยเฉพาะเขามั่นใจไง ฝั่งเขาเขามั่นใจว่าเขามี3พรรค นะครับคือ1ภูมิใจไทย2พรรคส้ม และก็3พรรคประชาธิปัตย์280เสียงนี่เขามั่นใจ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งใช่ไหมครับข่าวคราวการย้ายฝั่งของนายเฉลิมชัย ไปสู่พรรค กล้าธรรมเนี่ย มันไม่ได้เพิ่งมาออกมาวันนี้ นะภายในมันรู้กันมาตั้งแต่ต้นแล้วการย้ายของนายเฉลิมชัยไปพรรค กล้าธรรมเนี่ยมันทำให้สมดุล280เสียงเขาเปลี่ยนเพราะนั่นคือการดึงเสียงพรรคประชาธิปัตย์ไปอยู่ฝั่งกล้าธรรม และเนี่ยครับ <laughs> จากความบาดหมางที่ว่านั้น นะครับและก็เกิดจากนะฮะการที่พรรคน้องไอซ์น้อง โรมไปโจมตีเขาขนาดนี้วันนี้พรรคกล้าธรรมกับพรรคสีส้มนะคงรวมกันยาก นั่นคือกลายเป็นการผลักพรรคกล้าธรรมเนี่ยนะครับให้เข้ามาสู่นะการร่วมมือกับพรรคเพื่อไทยมากกว่าดังนั้นการโจมตีพรรคกล้าธรรมโดยเฉพาะ ใน สมรภูมิภาคใต้ จะเป็นตัวชี้ขาดอย่างหนึ่งนะครับเพราะเป็นสมรภูมิโล่งเพื่อไทยไม่ลงตรงนั้น แต่เดิมเป็นการแข่งขันระหว่างประชาธิปัตย์กับภูมิใจไทยแต่ปรากฏว่าเขาจับมือกันยึดภาคใต้มึงครึ่งกูครึ่ง ทีนี้พอเฉลิมชัยย้ายมาอยู่พรรคกล้าธรรมเนี่ยมั้งครับสถานการณ์มันเปลี่ยนทันทีมันไม่ใช่มึงครึ่งกูครึ่งจะมีตัวที่3เนี่ยนะครับเข้ามาบวกเข้ามาหาร นะโดยเฉพาะนะครับการเลือกตั้งครั้งที่แล้วเนี่ย ประชาธิปัตย์รู้สึกจะได้ไป14ก็17หรือ16เก้าอี้เดี๋ยวผมจำไม่ได้แล้วและภูมิใจไทยได้มา14ประมาณนี้ นะสองพรรคเนี่ยนะครับเขากำลังจับมือกันยึดภาคใต้ทีนี้พอเฉลิมชัยออกไปอยู่พรรคธรรมนัสนี่มันลากคะแนนเสียงของประชาธิปัตย์ไปทั้งหมด นั่นเท่ากับการจับมือระหว่างภูมิใจไทยกับประชาธิปัตย์เมื่อกันยายนที่ผมพูดไปฟังมันว่าวทันที ทีนี้ว่าวอย่างนี้ครับทำยังไงสถานการณ์ให้มันกลับมาเหมือนเดิม นะครับหนึ่งครับ ก็ต้องไปเจรจากับธรรมนัสให้กลับมาแล้วก็ถีบอภิสิทธิ์ออกไปเพราะมันอยู่ด้วยกันไม่ได้มึงต้องเลือกเอา นะครับปรากฏว่าเนี่ยตอนเนี้ย นะครับจับมือประชาธิปัตย์ไปแล้วเมื่อถีบประชาธิปัตย์ไม่ได้ก็ต้องทำลายกลุ่มเฉลิมชัยก็ต้องทำลายพรรคกล้าธรรม นะครับเพื่อให้คะแนนประชาธิปัตย์กลับมาเหมือนเดิมนั่นแหละครับก็เป็นบทบาทของน้องไอซ์และนายโลม ยิงนกนัดเดียวได้2ตัวนะครับปกป้องนะความจันไรของพรรค ที่ ทำร้ายประเทศ ไม่ว่าจะเป็นหัวสวไม่ว่าจะเป็นเรื่องแร่ rare earth ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคอลเซ็นเตอร์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะดอกสอนทิศทางมันพุ่งมายังพรรคสีน้ำเงินทั้งนั้น ความชั่วร้ายในแผ่นดินก็น้องไอซ์ก็ออกมาโลมก็ออกมาเพื่อนะครับเบี่ยงเบนกระแสตัวนี้นะปัดเรื่องสีเทานี่ไปโยนให้ทักษิณมั่งไปโยนให้ธรรมนัสมั่งนี่คือฝั่งเดียวกันทั้งหมดฝั่งนู้น ที่จะรวมกันในรัฐบาลหน้ามึงก็โยนให้ฝั่งนี้หมดนะครับเพื่อดึงกระแสไปฝั่งนู้นแล้วอีกทางหนึ่งก็เพื่อลดคะแนนของพรรคธรรมนัสลง นะครับก็แน่นอนครับเมื่อพรรคเพื่อไทยเขารวมกันแล้ว3พรรคนี้ก็อาจจะได้มากกว่าของพรรคคุณ นะสถานการณ์นี่ถ้าเกิดว่าธรรมนัสนะรวมกับพรรคเพื่อไทยแล้วในขณะที่ นะพรรคของ เฉลิมชัยศรีอ่อนมารวมด้วยเนี่ยนะครับก็เท่ากับว่าเพื่อไทยนี่เอา200อย่างที่เขาประกาศ นะครับแล้วก็บวกกับธรรมนัสแต่เดิม30เฉลิมชัยดึงประชาธิปัตย์มาอยู่อีก20รวมเป็น50นะครับเฉพาะ พรรคของเพื่อไทยและก็ธรรมนัสเนี่ยนะครับ ถ้ารวมกันจะได้250นี่ตามเป้าหมาย ที่เหลือครับก็เป็นพรรคท่านวันนอร์นะครับ20พรรคชาติไทยพัฒนาอีก10ก็รวมเป็น280ส่วนฝั่งนู้น จากเดิมที่เคยรวมกันได้นะฮะ พรรค นี่ผมไอ้ฝั่งนู้นเนี่ยอย่างมากนะ ผมไอ้ฝั่งเพื่อไทยนี่อย่างน้อยนะที่พูดให้ฟังเนี่ยนะครับตัวเลขอย่างพรรคนาย กล้าทำเนี่ย30คือตัวเลขเดิมที่เขามีอยู่แล้วไม่ได้ขยายฐานอะไรแล้วก็บวกอีก20ก็ตัวเลขเดิมที่เฉลิมชัยมีส่วนเพื่อไทยก็ตั้งเป้าไว้200เขาว่าอย่างนั้น นะครับแล้วส่วนของท่านวันนอนิ่งท่านว่าผมเชื่อว่าท่านวันนอยังไงก็ตามเนี่ยคะแนนเท่าเดิมแล้วก็บวกกับของ นะฮะของชาติไทยพัฒนาอีกตัวนี้ก็น่าจะเท่าแล้วพรรคเล็กพรรคน้อยรวมๆกันแล้วจะถึง290แต่ฝั่งนู้นนะเมื่อเฉลิมชัยมาอยู่ฝั่งนี้ตัวเลขมันจะหายไปครับมันก็จะเหลือแต่อะไรครับ พรรคสีส้มนะฮะ150นี่ผมว่าไม่ถึงเอาจริง ไม่ถึงแล้วครับนะจะถึง100หรือเปล่าอันนี้นะพรรคสีส้มคอยดูถ้าเพื่อไทยทำงานดีๆนะคะแนนมันจะไหลมาฝั่งนี้ นะถ้าเพื่อไทย200ไอ้ฝั่งนู้นไม่ถึง150นะครับจากสมการเดิมถูกไหมครับเพื่อไทย140ของเขา150ถ้าเพื่อไทย200เขาไม่ถึง150เขาน่าจะอยู่ประมาณเรียน100อ่ะแล้วก็ถ้าภูมิใจไทยนะ110อย่างที่บอกให้ฟังทุนหนามาเยอะงวดนี้อาจจะเป็นไปได้ก็แล้วแต่ นะครับแต่ผมเชื่อว่าเพื่อไทยจะยึดอีสานได้โดยเฉพาะอีสานใต้ผมเชื่อว่า อนุทินอาจจะไม่ได้ตามนั้นแต่อ่ะ ให้เขาไป110นะเอาก้าวไกลเขาฝัน150สองพรรครวมกันยัง260ประชาธิปัตย์วันนี้จะไปแต่ตัวเหลือแต่อภิสิทธิ์หรือไม่ สุดท้ายลองดูนะครับ เมื่อเดชอิศขาวทองเฉลิมชัยศรีอ่อนย้ายมาทางนี้มันไม่ได้ย้ายมาแต่ตัวแต่มันอาจจะเอาสสพรรคประชาธิปัตย์มาสร้างคะแนนฝั่งนี้ด้วยเนี่ย ทำให้ดุลนะฮะฝั่งเพื่อไทยจากเดิมที่พรรคสีส้มเขาคิดว่าเขาจะได้280 290กลายเป็นไม่ใช่กลายเป็นจะเหลือแค่ 250มันจะถึงหรือไม่ นะในขณะที่เพื่อไทยสวิงกลับมาเป็น280ดังนี้เองนะมั้งครับ พรรคสีส้มมันถึงได้ทำงานกันอย่างหนัก เพื่อทำลายพรรคธรรมนัสแท้จริงก็คือจะตัดคะแนนของพรรคประชาธิปัตย์ที่จะย้ายฝั่งมาอยู่ธรรมนัสนั่นเอง นะครับท่านผู้ฟัง วันนี้เล่าให้ฟังแบบนี้นะครับ เอาแค่นี้ก็แล้วกันเดี๋ยวคลิปหน้า นะครับ คลิปหน้าวันศุกร์เดี๋ยวจะมาเล่าเรื่องบ้านอัศวเหมให้ฟัง แค่นี้ก็สนุก เอาแค่นี้นะครับวันนี้ขอบคุณครับที่ติดตามพบกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมนะครับฟังเรื่องของ รีวิวด้วยนะครับรีวิวด้วยนะครับช่วงท้ายรายการ วันนี้ต้องแคปเอาแค่นี้นะครับสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดี ผลิตภัณฑ์ธรรมชาติแท้คุณภาพสูง แค่เปลี่ยนสินค้าในห้องน้ำของท่านเป็นผลิตภัณฑ์มิสเตอร์ดีก็ให้กำลังใจรายการรู้ทันได้แล้ว
อ่านข้อความกันสักนิดนะ คุณนี่อันนี้ดีมาก <laughs> ถูกใจ ผลิตภัณฑ์สบู่ก้อนทุกสีภรรยาถูกใจสีเขียวเป็นพิเศษเพราะใช้แล้วเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงของผิวพรรณอย่างเห็นได้ชัดเจนขอบคุณคุณโด่งที่ผลิตสินค้าที่ดีๆมีคุณภาพสูงๆมาให้พี่น้องและทุกคนได้ใช้กันนะครับ
ก่อนจากกันในวันนี้นะครับเน้นย้ำอีกทีฟังคลิปรู้ทันแล้วอยากจะสนับสนุนผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสดีก็ทำได้ตามช่องทางดังต่อไปนี้ครับ
สั่งซื้อหรือติดต่อสอบถามได้ที่ศูนย์จำหน่ายสินค้าทางไปรษณีย์ของมิสเตอร์ดี ทางโทรศัพท์ติดต่อได้ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นหมายเลขโทรศัพท์ 092 384 1222 หรือจะฝากข้อความเอาไว้ได้ตลอด 24 ชั่วโมงที่ line ID mrdeedong line ID mrdeedong 2 line ID mrdeedong 3 หรือในกล่องข้อความ Facebook โด่งมิสเตอร์ดี
อยากทราบเบอร์โทรศัพท์ที่อยู่ตัวแทนจำหน่ายของผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมิสเตอร์ดีสามารถทำได้ง่ายขึ้นแล้วนะครับ สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปรู้ทันทุกคลิปโดยกดเข้าไปตรงคำว่าแสดงเพิ่ม จะปรากฏรายละเอียดของตัวแทนจำหน่ายทุกท่านขึ้นมาให้ท่านได้เห็นครับ หรือท่านจะเข้าไปดูใน Facebook โด่งมิสเตอร์ดีก็ได้
หรือจะสอบถามที่ศูนย์ส่งทางไปรษณีย์ตามช่องทางที่บอกไว้ข้างต้น
สวัสดีครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ